ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน มีเรื่องราวการแบ่งปันน้ำใจของทีมอาสาร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดชุมพร และผู้ใจบุญที่ลงพื้นที่สร้างห้องน้ำใหม่ให้กับครอบครัวยากไร้ ที่ต้องอยู่ในบ้านที่สภาพชำรุดทรุดโทรมมานานกว่าเกือบสิบปี หลังจากศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดชุมพร ได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนครอบครัวของเด็กชายอนุชิต แถมพิทักษ์หรือน้องการอายุเก้าขวบ ในพื้นที่หมู่สอง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จากการแจ้งของคุณครูเอื้อย ซึ่งเป็นคุณครูของน้องการ พบว่าน้องการอาศัยอยู่กับคุณแม่บุญนาค แถมพิทักษ์ โดยสภาพบ้านที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมอย่างมาก โครงสร้างหลังคาเป็นไม้ไผ่ผุพัง มีเพียงสังกะสีเก่าๆบังแดด ที่สำคัญ ไม่มีห้องน้ำ ต้องใช้ส้วมหลุม ทำให้ไม่ถูกสุขลักษณะ ดังนั้นทางทีมงานศูนย์ เจ้าหน้าที่ และอาสาร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดชุมพรจำนวน สิบสี่ นาย จึงได้รวมตัวนำอุปกรณ์ก่อสร้างครบชุด ซึ่งได้รับบริจาคโดยผู้ใจบุญ รวมถึงวัสดุก่อสร้างที่ได้จากการขอรับบริจาคจากทีมงานของคุณครูเอื้อย นำมาสร้างห้องน้ำชั่วคราว ให้กับครอบครัวของน้องการ
อาศัยอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
เกือบสิบปีแล้วค่ะ มันก็ลุ่มๆดอนๆน่ะ
อยากให้เอ่อเขามาช่วยเหลือในเรื่องไงยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็อยากให้ช่วยเหลือทาง ห้องน้ำบ้าน อะไรแบบเนี้ย ก็เราก็ไม่ได้อะไรมากนะ
ค่ะแล้วบ้านแบบนี้เวลาฝนตกหนักๆเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็จะรั่วหยุด
แล้วบ้านหลังนี้นอนกันกี่คนนะคะ
สามคนค่ะ
แม้จะเดินทางอย่างยากลำบาก ท่ามกลางสายฝน ถนนที่ลื่นและติดลม แต่ก็สามารถดำเนินการสร้างห้องน้ำได้อย่างเรียบร้อย
ลูกชายของ เล่นลมแต่ก็ครับตาที่
นอกจากนี้ยังซื้อเตาถ่านใหม่ให้กับครอบครัวของน้องการได้ใช้ประกอบอาหาร ซึ่งจากนี้ไปจะมีทีมผู้ใจบุญเข้ามาต่อยอดสร้างบ้านชั่วคราวให้ พร้อมกับทางพื้นที่ก็จะมีโครงการสร้างบ้านถาวรให้แก่ครอบครัวของน้องการต่อไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดชุมพร โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ทุกความเดือดร้อนของประชาชน ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน พร้อมประสานการช่วยเหลือ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด